เกาหลีใต้นะครับเป็นประเทศที่มียอดขายแบรนด์เนมสูงที่สุดในโลกเกิดจากอะไร อันดับแรกเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยพูดได้เลยว่าศิลปิน K-POP ต่างๆนะครับได้มาเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็ได้มีการ tie-in พวกสินค้าแบรนด์เนมเนี่ยในซีรีส์ต่างๆนะครับทำให้กระแสแบรนด์เนมนะครับฮิตติดลมบนในประเทศเกาหลีใต้ครับซึ่งตอนนี้นะครับคนรุ่นใหม่ๆของชาวเกาหลีใต้เนี่ยเขาก็มีคำคำหนึ่งที่เรียกว่า YOLO ครับหรือว่า You Only Live Once ซึ่งเป็นคำพูดของไลฟ์โค้ชชื่อดังนั่นเองครับซึ่งแปลว่าเรามีชีวิตแค่ครั้งเดียวครับใช้ชีวิตให้เต็มที่เพราะฉะนั้นนะครับคนรุ่นใหม่เนี่ยแทนที่จะเก็บเงินซื้อบ้านเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยบ้านมันก็แพงเหลือเกินเก็บเงินไปเมื่อไหร่ไม่รู้จะซื้อได้ เขาก็เลยเอาเงินไปซื้อความสุขให้ตัวเองตอนนี้ครับก็คือใช้สินค้าแบรนด์เนมนั่นเองทำให้เรียกได้ว่าสินค้าแบรนด์เนมในเกาหลีเนี่ยขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยครับ อย่างประเทศเรานะครับก็ได้อิทธิพลมาจากซีรีส์เกาหลี แล้วก็ดาราเคป๊อปต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องลิซ่าหรือน้องแบมแบมที่เป็นศิลปินเคป๊อปที่เป็นชาวไทยนะครับก็เป็นไอดอลของใครหลายๆคนนะครับทำให้อยากจะใช้สินค้าแบรนด์เนมหรือว่าอยากจะแต่งตัวตามไอดอลของเรานั่นเองครับจีนไม่ใช่ประเทศที่มียอดซื้อแบรนด์เนมสูงที่สุดในโลกอีกแล้วครับแต่ว่าเสียแชมป์ให้กับเกาหลีไปแล้ว แล้วเพื่อนๆล่ะครับเคยซื้ออะไรตามดาราที่ชอบบ้างไหมลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับสนใจคลิปดีๆแบบนี้ติดตามช่อง Dr.Brandname นะครับ